กิจการบทที่ ยี่สิบสี่ เปาโลขึ้นให้การต่อหน้าเฟลิกส์ เทอร์ทูลัสกล่าวหาเปาโล และเปาโลได้ถูกขังถึงสองปีด้วยกัน เรามาร่วมกันแสวงหาในบทนี้นะครับ ถ้าเรายังจำเหตุการณ์ในบทที่ผ่านมาได้ นะครับ นายทหารนายพันนะครับ ได้ช่วยเปาโลโดยการส่งเปาโลมาหา เจ้าคุณเฟลิกส์ หรือถ้าเทียบตำแหน่งก็เหมือนกับเป็นผู้ว่าราชการของโรมันที่เข้ามาดูแลแต่งตั้งเพื่อมาดูแลทางด้าน การพิจารณาว่าความหรือเรื่องของเราของทางกฎหมาย และมีส่วนในการปกครองชนชาติยิวนะครับ ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่เปาโลได้ถูกส่งตัวมาที่นี่แล้ว อานาเนียนะครับ มหาปุโรหิต ก็รีบตามมาด้วย มหาปุโรหิตผู้นี้ก็เป็นผู้ที่ตบหน้าเปาโลนั่นแหละครับ เขาได้ พาคนจำนวนมากนะครับ ไปกับเขา พร้อมกับนักพูดคนหนึ่งที่ชื่อว่าเทอร์ทูลัส เทอร์ทูลัสผู้นี้เนี่ย จะมีบทบาท เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่รู้ เรื่องของตัวบทกฎหมายของชาวโรมัน ถ้าเปรียบยุคสมัยนี้ก็เหมือนกับเป็น อัยการหรือว่าทนายนะครับ ที่จะขึ้นไปว่าความ โดยในที่นี้ เขาเองเนี่ยอยู่ในฐานะของฝ่ายโจทก์ ส่วน ทางเปาโลเนี่ยก็อยู่ในฐานะของจำเลย ดังนั้นเทอร์ทูลัสก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับอัยการที่นำเรื่องฟ้องร้อง เปาโลต่อหน้าเจ้าคุณเฟลิกส์นะครับ พอทุกคนมากันพร้อมหน้าเนี่ย เฟลิกส์ก็ได้ให้โอกาสที่เทอร์ทูลัสเริ่มต้นฟ้องร้องก่อนเลย การฟ้องร้องของเทอร์ทูลัสขึ้นต้นมานี่มีคำหวานนะครับ มีคำโปรยที่ค่อนข้าง หวานเจี๊ยบเลยนะครับ บอกว่าท่านเจ้าคุณเฟลิกซ์เจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีความสงบสุขยิ่งนัก เพราะท่านให้มีการปรับปรุงอันเป็นคุณประโยชน์แก่ชาตินี้ โดยการคุ้มครองของท่าน ข้าพเจ้าทั้งหลายรับอยู่ทุกประการทุกแห่ง ด้วยจิตกตัญญูเป็นที่ยิ่งนะครับ คือสรุปความง่ายๆก็คือว่าเยินยอนะครับ ว่าเฟลิกซ์เนี่ยตั้งแต่เขามาเนี่ยทำให้บ้านเมืองนั้นสงบสุข แล้วก็มีการปรับปรุง มีการ จัดการที่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยทำให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญภายใต้การดูแลของเจ้าคุณฟิลิก เขาทุกคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมการดูแลของเจ้าคุณฟิลิกเนี่ยล้วนซาบซึ้งในสิ่งที่เจ้าคุณฟิลิกได้กระทำเห็นไหมครับ มาตอนต้นนี่คือมาแบบ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ จะไม่ใช่เช่นนั้นแล้วนะครับ เขาได้บอกว่า เปาโล ผู้นี้เนี่ยเป็นคนพาล ยุยงพวกยิวทั้งหลายให้เกิดการวุ่นวายทั่วพิภพ และเป็นตัวการของพวกนาซาเรตนั้น คือมาถึงหลังจากเยินยอเสร็จเขาก็ เริ่มต้นในการที่จะใส่ความ เปาโลเลยนะครับ บอกเลยว่าเปาโลเนี่ยเป็นคนพาล ได้ทำการยุยงชาวยิวเป็นอันมากเนี่ยให้ วุ่นวายไป หลากหลายประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยเปาโลก็ ไปถึงก็ทำให้ชาวยิวนั้นวุ่นวายไปกันหมดแล้วก็เป็นตัวการสำคัญของพวกนาซาเรตพวกนาซาเรตก็คือพวกที่ประกาศเรื่องราวของพระเยซูเพราะว่าพระเยซูนั้นเป็นชาวนาซาเรตนะครับดังนั้นเขาจึงเรียกพวกที่ ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เนี่ยว่าเป็นพวกนาซาเรตนั่นก็คือเริ่มต้นมาก็คือใส่ความแล้วนะครับ การใส่ความที่สำคัญในที่นี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ จะเอาเปาโลให้ถึงตายนั่นก็คือว่า เขาใส่ความเปาโลว่าได้กระทำให้พระวิหารเป็นมลทินนะครับ คือถ้าพูดง่ายๆว่าใครก็ตามที่ได้ทำพระวิหารให้เป็นมลทินตามกฎหมายของชาวยิวเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะ ลงโทษพิพากษาคนคนนั้นเนี่ยให้ถึงตายได้นะครับเขาเลยอ้างกฎหมายของชาวยิว ให้กับเจ้าคุณเฟลิกซ์ได้ทราบเพื่อที่ว่า กฎหมายของโรมันเนี่ยจะได้มีความสอดคล้องกับกฎหมายของชาวยิวนั่นก็คือว่าให้พิจารณาโทษเปาโลถึงตายได้นะครับ พอพูดอย่างนี้จบปุ๊บเขาก็บอกว่าแต่ว่านายพันริเซียสนะครับได้มา แย่ง ตัวเปาโลไปเสียโดยใช้อำนาจที่มีอยู่แล้วก็ส่ง เปาโลเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าเจ้าคุณฟิลิกนะครับ เขาก็บอกเองว่า ให้เจ้าคุณเฟลิกซ์ถามเปาโลดูสิว่าที่เขากล่าวมาเนี่ยจริงหรือเปล่า นะครับ พอ เทอร์ทูลัสพูดเสร็จเนี่ย พวกยิวที่สนับสนุน ก็พูดเหมือนกับ เห็นด้วยยอมรับด้วย นะครับแล้วก็ยืนยันว่าที่ พูดมานั้นเนี่ยเป็นความจริงทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือว่าพวกมากลากไป ถ้าเกิดเราสังเกตนะครับ บางครั้งเนี่ยเรื่องที่ไม่จริงนะฮะ บางครั้งเรื่องที่ไม่จริง แต่พอมีคนมายืนยันมาสนับสนุน แล้วก็บอกว่า เออ เรื่องนี้มันจริงนะ จริงนะ จริงนะ พูดกันหลายๆปากเข้า จากเรื่องที่ไม่จริง ก็กลายเป็นเรื่องจริงสำหรับเขาเหล่านั้นได้ อันนี้เราต้องระวังให้ดีนะครับ โดยเฉพาะในชีวิต ประจำวันของเรา เรา รับรู้ข้อมูลข่าวสาร มาได้อย่างครบถ้วน มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวนี้นะครับมี Fake News เกิดขึ้นมากมายหลายรูปแบบ และบางทีเราก็เชื่อใน Fake News เหล่านั้นเนี่ยอย่างง่ายๆ เรา บางทีเรายังไม่ต้องการข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรเลย เขาเขียนมามีหลักเหตุผลนิดนึง เราก็เชื่อเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนพอเชื่อตามก็ บอกต่อด้วย บอกต่อไปบอกต่อกันมา ถ้าวิธีการนั้นหรือว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย ส่งผลถึงชีวิตของเขา เช่นเขาไปกินอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้หายจากอาการอย่างนี้โรคอย่างนี้ แต่พอกินไปมากๆเข้ากลายเป็นว่าโอ้ กลายว่าสิ่งที่กินนั้นทำร้ายอันตรายต่อร่างกายของเขาเอง เนี่ยแหละครับ จึงต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เราอย่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เรื่องมุสา เรื่องที่เป็นความเท็จเนี่ย พูดไปพูดมาแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นจริง คนเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ใส่ความเปาโลทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเมื่อ ทุกคนใส่ความเปาโลเสร็จ เฟลิกซ์นะครับ ก็ได้ทำหน้าที่ของเขา เขาได้ให้เปาโลมีโอกาสได้พูดแก้ต่าง นะครับ เปาโลจึงได้พูด มีโอกาสได้พูดกับเจ้าคุณเฟลิกซ์ เปาโลได้บอกว่า เนื่องจากที่ข้าพเจ้าได้ทราบว่าท่านเป็นผู้พิพากษาแก่ชาตินี้หลายปีแล้วนะครับ เปาโลก็พูด ความจริงนะครับ เพราะสิ่งที่เขารู้มาว่าเฟลิกซ์ก็ได้ปกครอง อ่ามาเป็นเวลาหลายปี แล้วก็ได้ขึ้นว่าความได้แก้คดีในหลายๆคดี ซึ่งเปาโลก็รู้มาอีกว่าก็มีความยุติธรรมอยู่ระดับหนึ่ง เขาก็มีความเบาใจอยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้น เปาโลจึงได้บอกครับว่าเฟลิกซ์ก็ได้สืบทราบดีว่าตั้งแต่ตัวเขาขึ้นไปนมัสการที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นยังไม่เกิน สิบสอง วันเลยนะครับ เขา พวกเขาเนี่ยก็คือพวกยิวเนี่ยที่มาฟ้องร้องเขาเนี่ย ไม่ได้เห็นว่าตัวเปาโลนั้นไปเถียงกับผู้หนึ่งผู้ใดหรือยุยงประชาชนให้วุ่นวาย คือพูดง่ายๆนะครับ ยังไม่ได้มีเรื่องยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เปาโล ไปถึงกรุงเยรูซาเล็มเนี่ย สิบสอง วันไม่สามารถที่จะมา ก่อเรื่องวุ่นวาย ก่อกบฏหรือก่อ เอ่ออะไรที่มันเป็น ลักษณะของการปลุกปั่นประชาชนได้นะครับ ระยะเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เปาโลจึง ชี้ให้เฟลิกซ์ได้เห็นนะครับว่าเขาไม่ใช่ผู้ที่จะไปทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายใดๆให้เกิดขึ้น และ ก็ไม่มีใครได้เห็นตัวเปาโลที่จะไปทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเหล่านั้นขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่มีพยานที่ชัดเจน เปาโลนะครับได้บอกว่าเหตุการณ์ทั้งปวงที่พวกยิวและปุโรหิตที่กำลังฟ้องร้องเขาอยู่เนี่ยว่า ไม่มีหลักฐาน แล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเปาโลจะ ขอรับอยู่สิ่งหนึ่ง นั่นก็คือว่า สิ่งที่เขาใส่ความว่าเปาโลเป็นพวก ลัทธินอกรีตหรือมิจฉาลัทธิเนี่ยก็คือเป็นพวก นิยม พระเยซูชาวนาซาเรตอย่างเงี้ยนะครับ เปาโลยอมรับว่าเขาเป็นผู้ที่ ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเองเป็นพวกนอกรีตหรือว่ามิจฉาลัทธิ ในที่นี้เนี่ย เปาโลได้ชี้แจงเพิ่มเติมด้วยว่า ขณะที่เขา ติดตามพระเยซูคริสต์ แต่เขาก็ยังคงที่จะรักษากฎบัญญัติ ยังนมัสการพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของชาวยิวเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันถือบัญญัติอันเดียวกันนะครับเปาโลบอกอย่างเคร่งครัดเลยนะครับว่าเขาเชื่อถือคำซึ่งเขียนไว้ในพระราชบัญญัติและในคัมภีร์ของศาสตราพยากรณ์ทั้งหมด นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่แก้ข้อกล่าวหา ของ อ มหาปุโรหิตที่ตามมาฟ้องร้องนะครับว่าเขาได้ขัดขืนต่อพระราชบัญญัติก็แก้ไปอีกหนึ่งข้อกล่าวหา เปาโลได้พูดเพิ่มเติมอีกด้วยว่าข้าพเจ้ามีความหวังใจในพระเจ้าตามซึ่งเขาเองได้มีความหวังใจด้วยคือหวังใจว่าคนทั้งปวง ทั้งคนที่ชอบธรรมและคนที่ไม่ชอบธรรมจะเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ ถ้าเราจำข้อความตรงนี้ได้ก็คือเปาโลได้พูดในขณะที่เขา ถูกจับอยู่ในสภายืนต่อหน้า ปุโรหิตและพวกฟาริสีและสะดูสีนะครับ เขาเอา คำพูดตรงนี้เนี่ยทำให้เขารอดจากสถานการณ์ที่ จะเกิดการ รวมหัวกันที่จะจับเปาโลไปฆ่าคือฟาริสีเห็นด้วยว่าจะมีการเป็นขึ้นจากตายดังนั้นฟาริสีจึงได้เกิดข้อขัดแย้งกับซาดูสีขึ้นมาณเวลานั้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขา หลุดรอดมาได้นะครับเปาโลก็ยังได้ยืนยันตรงหลักความจริงข้อนี้อยู่นะครับว่าคนที่ชอบธรรมและคนไม่ชอบธรรมวันหนึ่ง จะเป็นขึ้นมาจากความตาย ข้อความตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่ข้อแก้ต่างให้เขาสำหรับพวกฟาริสีพวกซาดูสีหรือต่อหน้าเจ้าคุณเฟลิกซ์เท่านั้นนะครับแต่เป็นข้อความที่บอกมาอย่างเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกัน ว่า สำหรับมนุษย์แล้วการตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะว่าวันหนึ่งมนุษย์จะต้องเป็นขึ้นมาจากความตาย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนชอบธรรมหรือคนที่ไม่ชอบธรรม และเขาเหล่านั้นทุกๆคน จะต้องเข้าสู่การพิพากษา นะครับ เราทั้งหลายซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้า สำหรับเราทั้งหลาย ก็ การพิพากษาก็เริ่มต้นขึ้นในบ้านของพระเจ้าก่อน แต่สำหรับเราทั้งหลายซึ่งเป็นคริสเตียนเป็นบุตรของพระเจ้านั้น เรามีองค์พระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระองค์ที่ชำระเราทั้งหลายแล้วนะครับ เราจึงหลุดพ้น จากความพินาศ เราจึงหลุดพ้นจากบึงไฟ ในที่นี้ ก็เป็นหลักความจริงอีกข้อหนึ่งที่ยืนยันสำหรับชีวิตหลังความตายของเราทั้งหลายด้วยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปที่เปาโลได้พูดก็คือว่าในข้อนี้ข้าพเจ้าอุตส่าห์ประพฤติตามใจวินิจฉัยผิดชอบ ที่ปราศจากผิดต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ อันนี้เป็นถ้อยความถ้อยข้อความที่ สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับใจวินิจฉัยผิดชอบหรือว่าผิดและชอบอันนี้เนี่ยก็คือ มโนธรรมของเขานะครับ เขาสามารถแยกแยะ รู้ดีว่าอะไรผิด อะไรดี อะไร ถูกอะไรชั่วนะครับ ดีชั่วถูกผิดเขาสามารถที่จะแยกแยะได้ โดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่เขารู้แล้วรู้หลักความจริงของพระเจ้าแล้วสิ่งที่เขาประพฤติออกมาเนี่ย จะไม่มีผิดต่อหน้าพระเจ้า และก็จะไม่มีผิดต่อหน้ามนุษย์ สำหรับเราทั้งหลายสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ เราได้ประพฤติอย่างไร เราได้ประพฤติ เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า และเป็นสิ่งที่ถูกต้องต่อหน้ามนุษย์ด้วยหรือไม่ หลายครั้งนะครับ เรามักจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างออกมาเพื่อเอาใจมนุษย์ แต่ทว่าสิ่งที่เราทำออกมานั้นกลับกลายเป็นว่าไม่ถูกน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นมโนธรรมของเราหรือใจวินิจฉัยผิดและชอบของเรานั้น จะต้องมีการทำงานอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เราผิดพลาดในการประพฤติของเราในแต่ละวัน เปาโลได้เป็นพยานถึงตัวเขาเอง ว่าตัวเขาเองนั้นปราศจากผิดต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ คำพูดนี้เหมือนกับที่พระเยซูได้ทรงเป็นนะครับ สภาพของพระองค์ พระองค์เจริญวัฒนาขึ้น พระองค์เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า และก็เป็นที่ชอบต่อหน้ามนุษย์ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือว่าไม่มีความผิดต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์เลย เขาไม่ได้ทำผิด พระองค์ไม่ได้ทำผิด เปาโลไม่ได้ทำผิด หลายสิ่งหลายอย่าง เราทั้งหลายทำถูกต้องหรือไม่ให้เราถามตัวเราเองดูนะครับ พอเขาพูดเช่นนี้เสร็จเขาก็เล่าไปถึงเหตุการณ์ที่เขาได้มีการเดินทางไปตามประเทศต่างๆ ประกาศข่าวประเสริฐ แล้วเขาก็ได้รวบรวม เขาเรียกว่าเป็นเงินช่วยเหลือนะครับ ที่พี่น้องชาวเอเฟซัสเอามาฝากเขา แล้วก็รวบรวมจากที่ต่างๆ พี่น้องจะนำจากที่ต่างๆนะครับ เอามาให้เขาก่อนที่จะมาที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับ ก็เอาเงินช่วยเหลือเหล่านั้นเนี่ยเพื่อมาช่วยเหลือกับชาวยิวที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดเป็นยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำข้าวยากหมากแพง ผู้เชื่อก็ดำรงอยู่ดำรงชีวิตด้วยความทุกข์ยากลำบาก เขาจึงได้รวบรวมเงินเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยเหลือรวมทั้งสิ่งของต่างๆ มาช่วยเหลือชาวยิวด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำแดงออกนอกจากความรักที่พูดจากทางวาจาแล้ว เขายังมีการกระทำที่สำแดงออกมาด้วย และเป็นการสำแดงออกของพี่น้องทั้งหลายที่รักซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ถ้อยคำและลิ้นนะครับ แต่ด้วยความรักที่มีการสำแดงออกที่จะช่วยเหลือออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรม ขณะที่เขามาที่กรุงเยรูซาเล็มก็มีพวกยิวบางคนนะครับที่มาจากแคว้นเอเชีย ถ้าเกิดเราอ่านในกิจการที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเห็นได้ว่าจะมีชาวยิวบางคนมาจากแคว้นเอเชีย ไปเห็นเปาโลที่พระวิหารเขาก็ปลุกปั่นฝูงชนให้จับเปาโล เพราะเขาใส่ความเปาโลนะครับว่าเปาโลได้พาชาวต่างชาติหรือว่าชาวกรีก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาไปเห็นโตรฟิมัสชาวเอเฟซัสอยู่ในเมืองนะครับ ไม่ได้อยู่ในวิหารนะครับ เขาก็ใส่ความว่าโอ้ก็เนี่ยแหละโตรฟิมัสเปาโลได้พาเข้าไปในพระวิหารแล้วก็ทำให้พระวิหารเป็นมลทิน อ่า อันนี้เขาก็เลย ชี้ให้เห็นว่ามีคนยิวเหล่านี้เนี่ย ที่มาจากแคว้นเอเชียเนี่ยมาใส่ความ ตัวของเปาโล นะครับ โดยที่ คนเหล่านี้ที่ใส่ความเปาโลเนี่ยก็ได้พบด้วยว่าเปาโลเนี่ย ไม่ได้ทำความวุ่นวายนะครับ คือถ้ามี การทำความวุ่นวายขึ้นมาจริง ก็ให้คนเหล่านั้นเนี่ยที่มาชาวยิวที่มาจากแคว้นเอเชียเนี่ยมาฟ้องเขาสิ เขาควรจะมาฟ้องต่อหน้าฟีลิกซ์ที่นี่ แต่คนเหล่านั้นไม่ได้มานะครับ เพราะว่ามันไม่มีความผิด มันไม่มีหลักฐาน มันไม่มีความจริงอยู่ในสิ่งที่เขากล่าวหา เปาโลเลยนะฮะ ดังนั้น ข้อกล่าวหาทั้งหมด ที่ใส่ความเปาโลมา จึงเปาโลจึงแก้ต่างให้ตัวเองบอกว่าข้อข้อกล่าวหานั้นตกไปทั้งหมดเลย ยกเว้นอยู่ข้อเดียวนะครับว่าถ้าจะเกิดถ้าจะมีเรื่องของที่จะมาพิพากษาคดีได้ต่อหน้าเฟลิกซ์ก็คือเรื่องของการเป็นขึ้นจากตายนะครับซึ่งเฟลิกซ์ก็คงไม่ต้องไม่ได้มา พิพากษาเรื่องของการเป็นขึ้นจากตายนะครับเพราะว่านี่เป็นความเชื่อ ซึ่งขณะที่ฟาริสีและซาดูสีเองก็ยังเห็นต่างกันเลยนะครับเฟลิกซ์ถ้าพิพากษาไปนี่เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะครับดังนั้น ทุกข้อกล่าวหาที่พูดมาทั้งหมด ไม่สามารถที่จะนำมาพิจารณา ปรับโทษเปาโลได้เลยนะครับดังนั้นเมื่อเฟลิกซ์ ได้ยินข้อความเหล่านี้เขาก็ ผ่านกระบวนการคิดและกลั่นกรองของเขานะครับว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ให้เลื่อนการพิจารณาคดีไว้ก่อนดีกว่า เพราะจะตัดสินไปเลยก็กระไรอยู่นะครับ ดังนั้นก็เลยให้เลื่อนไปจนกว่าลีเซียสนายพันจะลงมา ก็อ้างนะครับนายพันลีเซียสว่าถ้ามาแล้วเนี่ยจะได้ถามข้อมูลจากลีเซียสเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ค่อยตัดสินกันทีหลัง ดังนั้นเฟลิกซ์ก็เลยให้ทุกคนกลับบ้านไปนะครับแล้วก็ สั่งให้นายร้อยคุมตัวเปาโลไปขังไว้ในคุกแล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขาก็เห็นนะเขาก็รู้นะครับว่าเปาโลไม่มีความผิดก็เลยให้การลดหย่อนความเข้มงวดนะครับไม่ให้คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นนักโทษที่ดูเหมือนว่าเอออันตรายใช่ไหมครับแต่ ก็พอรู้อย่างนี้ก็รู้ว่าเปาโลไม่ได้มีความอันตรายอย่างไรเลยก็สามารถที่จะอนุญาตให้มีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนเปาโลได้บ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับอีกหลายวัน นะครับ เฟลิกซ์ก็มากับภรรยาชื่อดรูซิลลานะครับผู้เป็นชาวยิวดรูซิลลาผู้นี้เป็นบุตรีของกษัตริย์เฮโรดอักริปปานะครับในประวัติศาสตร์ที่ได้ มีบันทึกไว้นะครับก็ได้บอกว่าเฟลิกซ์เนี่ย ได้ยุยงให้ดรูซิลลานะครับหย่ากับสามีของตนแล้วก็มาแต่งงานกับตนเองเป็นภรรยาคนที่สอง อันนี้เป็นเรื่องราวที่ เฟลิกซ์ได้ กระทำผิดนะครับเพราะว่า เขามีการผิดประเวณีแบบซ้ำซ้อนทั้งดรูซิลลาทั้งเฟลิกซ์ด้วยกันเองด้วยนะครับโดยเฉพาะดรูซิลลาผู้เป็นชาวยิวนะครับเป็นลูกของเฮโรดอักริปปาเนี่ย ก็คือจริงๆก็คือผิด บัญญัติของชาวยิวจริงๆโทษของเขานี่ต้องถึงตายเลยนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ก็เนื่องจากว่าเป็นเรื่องราวของการเมืองนะครับเฟลิกซ์จึงได้ ดรูซิลลามาเป็นภรรยานะครับก็หน้าตาก็คงจะต้องมีความสะสวยพอสมควรเลยแหละครับเฟลิกซ์ถึงได้หลงถึงได้รักแล้วก็ มาแย่งมานะครับ ก็คือว่าเฟลิกซ์กับดรูซิลลาเนี่ยก็ ต้องการที่จะเรียกเปาโลออกมาคุยด้วยนะครับจะได้ฟัง เรื่องราวต่างๆที่เปาโลได้เชื่อนะครับโดยเฉพาะเรื่องความเชื่อในพระคริสต์นะครับ แต่ขณะที่เปาโลได้ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับทางเฟลิกซ์ได้ฟังเนี่ย เปาโลได้พูดถึงเรื่องของความชอบธรรม ความอดกลั้นใจทางกามหรือว่าการรู้จักบังคับตน ไม่ให้หลงไปกับราคะตัณหา นะครับเพราะว่าผู้ใดที่ ประพฤติตัวผิด ในเรื่องของกามารมณ์เรื่องของชู้สาวเนี่ย พระเจ้า จะต้องพิพากษาเขาเหล่านั้น การพิพากษาจะรอ คนเหล่านี้อยู่เบื้องหน้า เปาโลทำไมถึงพูดเช่นนี้ นั่นก็เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เปิดเผยกับเปาโล ให้ได้รู้จักถึงธาตุแท้ของเฟลิกซ์ว่าเขาเป็นคนเช่นไร และเปาโลก็ต้องการที่จะเตือนเฟลิกซ์ ให้ทราบด้วยว่าตัวเองนั้นเป็นคนเช่นไรและได้ให้รีบกลับใจมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ นะครับ เฟลิกซ์ได้ฟัง ว่ามีการพิพากษารออยู่เบื้องหน้าเขาก็กลัวจนตัวสั่น แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เชื่อในพระคริสต์นะครับเปาโลประกาศเองเขาก็ยังไม่เชื่อเลยนะครับแต่กลัวไหมกลัวนะครับก็จึงบอกว่าอ่ะอ่ะปล่อยไปก่อนนะครับเมื่อเรามีโอกาสเราจะเรียกท่านมาอีกนะครับก็ไว้คราวหน้าเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยวมาคุยกับเปาโลใหม่ แต่ว่าอีกใจหนึ่งฟิลิกก็เป็น นักการเมืองนะครับที่หวังผลประโยชน์นะครับเขาก็หวังว่าเปาโลเนี่ยน่าจะให้เงินสินบนอะไรกับเขาสักหน่อยนะครับเขาจะได้ปล่อยตัวเปาโลไปนะครับ เพราะว่ามีคนมาหาเปาโลแล้วก็รู้ว่าเอ้เปาโลได้สิทธิ์ในการเป็นพลเมืองโลชาวโรมันอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย ก็น่าที่จะ เหมือนว่าเออน่าจะมีเป็นคนรวยมีเงินอยู่เขาจึงหวังที่จะได้เงินเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ยังมีเงินที่เปาโลนำมารวบรวมมาเพื่อที่จะไปช่วยเหลือศิษยชนทั้งหลายอีกด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีเงินแต่ทว่า มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าเขาจะเรียกเปาโลมาบ่อยๆมาคุยด้วยมาคุยด้วยมาคุยด้วยแต่ว่า สุดท้ายเปาโลก็ไม่ได้เสนอสินบนอะไรให้กับ ฟิลิก นะครับจนกระทั่งครบสมัยอายุราชการของเฟลิกก็จะมีคนใหม่มาแทนคนใหม่นั้นก็คือปอร์ซิอัสเฟสตัสนะครับเฟสตัสก็จะมารับหน้าที่แทนเฟลิกนะครับ เฟลิกอยากจะได้ความชอบจากชาวยิวจึงทิ้งเปาโลไว้ในคุกก็คือยังไม่ปล่อยง่ายๆเงินก็ไม่ได้ ดังนั้น ถ้ายังไม่ปล่อยออกมาชาวยิวก็ยังนิยมชมชอบในตัวเขาอยู่เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยออกมาเดี๋ยวชาวยิวก็จะมาบอกว่าเนี่ยเปาโลออกไปก่อความวุ่นวายอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เปาโลจึงได้ถูกขังลืมไปเลยนะครับขังลืมไปสองปีนะครับแต่ในช่วงระยะเวลาสองปีนี้เปาโลก็ได้เขียนหนังสือจดหมายนะครับไปถึงคริสตจักรทั้งหลายในเมืองโคโลสีเอเฟซัสและก็ฟิลิปปี ขณะที่เปาโลอยู่ในคุกก็ยัง ทำประโยชน์หรือว่ามีใจคิดถึงพี่น้องทั้งหลาย คิดถึงคริสตจักรทั้งหลายในเมืองต่างๆที่เขาได้เคยไป ประกาศข่าวประเสริฐมาแล้วและหนังสือเหล่านี้เนี่ย ก็จะมีความ เอ่อเขาเรียกว่ามีการเปิดเผยที่ ลึกล้ำมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจึงได้รับประโยชน์จากหนังสือจดหมาย ทั้งโคโลสีเอเฟซัสและก็ฟิลิปปีด้วยนะครับ เรื่องราวของเปาโล มาถึงณเวลานี้ ก็ สภาพการเขาก็คล้ายๆกับโยเซฟที่ถูกขังลืมอยู่ในอียิปต์ใช่ไหมครับ ก็คล้ายๆกัน ผู้ที่ปฏิบัติพระเจ้า ไม่ใช่ว่าจะมีสภาพการที่ยังไงอะ ทุกอย่างต้องราบรื่นดีอยู่เสมอ หลายครั้งพระเจ้าก็นำผู้ที่รับใช้พระองค์เนี่ยต้องถูกจองจำนะครับ แต่ในการถูกจองจำทุกครั้งเนี่ยจะสามารถได้รับประโยชน์นะครับ เพื่อให้ตัวของผู้รับใช้ของพระองค์นั้นสามารถที่จะเติบโตขึ้น และอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เขาจะสามารถที่จะอยู่ใกล้กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ เรื่องราวของเปาโลยังมีต่อนะครับ อีกสี่บทก็จะจบในหนังสือกิจการแล้ว ในครั้งหน้าเราจะมาต่อกันใหม่นะครับ ในบทที่ ยี่สิบห้า และพบกันใหม่ครับ สรรเสริญและขอบคุณพระองค์